สวัสดีครับ ผมปูปิยะจาก UnoRealtyService สังกัด Realty One Estate ประเทศไทยนะครับ ในครั้งนี้ผมก็มีบ้านมือสองสภาพเยี่ยม ราคาดี พร้อมเข้าอยู่ได้เลยมานำเสนอครับ บ้านหลังนี้จะอยู่ในโครงการพฤกษ์พนา ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา ในพื้นที่มีบ้าน สาม หลัง ขนาดที่ดิน สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า ห้าร้อย ตารางเมตร ราคาขายพิเศษมากๆ เพียง สิบจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองครับ เมื่อเทียบกับราคาบ้าน สาม หลังพร้อมที่ดิน และยังมีบิวอิน มูลค่ากว่าล้านบาท ก็ถือว่าราคานี้กำลังดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านแต่ละหลังกันเลยนะครับ บ้านหลังแรกเป็นบ้านหลังใหญ่ มี สอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร ซึ่งประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ และมีห้องรับแขก ห้องอาหาร ห้องครัว ห้องเสื้อผ้า แล้วก็ยังมีแอร์อีก ห้า ตัว แล้วก็พัดลมติดผนังอีก ห้า ตัวนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ บ้านหลังนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ซึ่งบ้านนี้จะเหมาะกับครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคน หรือคนที่ชอบจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนเยอะๆ หรืออยากจะใช้พื้นที่ของบ้านสำหรับทำธุรกิจเล็กๆ เช่นรับสอนพิเศษ ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูโรงจอดรถกันก่อนนะครับ โรงจอดรถนี้มีขนาด
หกคูณเก้า เมตร
สามารถจอดรถได้ สาม คัน แล้วก็มีพื้นที่ลานนอกบ้านนะครับ ก็สามารถจอดรถได้ รวมๆแล้วสามารถจอดรถได้มากกว่า ห้า คันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังเล็กกันก่อนนะครับ บ้านหลังนี้จะมีชั้นเดียวนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูบ้านหลังสุดท้ายกันนะครับ เป็นบ้าน สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องนอน ซึ่งจะอยู่ชั้นบนนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นก็จะอยู่ชั้นล่าง แล้วก็จะมีห้องน้ำอย่างละห้องอยู่ชั้นบนและชั้นล่างนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีติดแอร์ไว้หนึ่งตัวนะครับ สำหรับบ้านนี้นะครับก็มีระบบน้ำระบบไฟนะครับ ก็มีพร้อมให้แล้วนะครับ ก็มีถังน้ำสำรองให้สองถัง แล้วก็มีกล้องวงจรปิด สิบหก ตัวอยู่รอบบ้านนะครับ ทำเลที่ตั้งของบ้านนะครับ จะอยู่ในซอยสองโครงการพฤกษ์พนา ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา ก็จะอยู่ติดกับศูนย์การค้าไอสแควร์ แล้วก็ใกล้กับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สอง โดยจะอยู่เยื้องๆตรงข้ามทางเข้าโครงการนะครับ แล้วก็ห่างจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลโคราชนะครับ ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับใครที่สนใจสอบถามหรือนัดเข้าชมบ้านนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือแอดไลน์ ไอ ดี ปิยะ underscore ปุ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สามารถติดตามอัปเดตอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆ ได้ทางเว็บไซต์ uno realty service dot com และเพจ Facebook UnoRealtyService สำหรับครั้งนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ